โอ้ฮาแลนด์ช่วงนี้ทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับโอ้โหเก่งมากๆขนาดพลาด2จุดโทษยังตะบันแฮตทริกนะครับเมื่อคืนนี้ อลิงบลาวฮาแลนด์จอมันโบลดาวยิงตัวเก่งของแมนซิตี้ครับพลาดจุดโทษถึง2ครั้งแต่สุดท้ายเขาทำแฮตทริกได้ในนัดถล่มอิสราเอล 5-0 ในศึกฟุตบอลโลก2026รอบคัดเลือกเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ฮาแลนด์เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนคนอื่นๆนะเมื่อสังหารจุดโทษพลาดถึง2ครั้งในเกมเดียวอย่างไรก็ตามสุดท้ายฮาแลนด์ครับก็ยังเป็นฮาแลนด์เนาะที่ระเบิดฟอร์มโหดครับยิงไม่ยั้งเป็นนัดที่10ติดต่อกัน หลังทำแฮตทริกได้ในเกมนี้นะครับ ก่อนเกมนี้ฮาแลนด์เนี่ยอยู่ในฟอร์มที่แบบโอ้โหสุดๆมากๆครับยิงถึง13ประตูจาก10นัดหลังสุดที่ลงสนาม และในเกมพบอิสราเอลเมื่อคืนเขามีโอกาสเพิ่มสถิติขึ้นไปอีกเมื่อทีมได้จุดโทษตั้งแต่นาทีที่3หลังจากแพทริกเบิร์กถูกทางด้านของดันบินตันครับทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษ ฮาแลนด์ยิงครั้งแรกไปทางขวาของผู้รักษาประตูจากด้านของเปเรสเนี่ยเดาทางถูกปัดลูกออกไปได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ อย่างไรก็ตามฮาแลนด์ได้ยิงใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากมีการยืนยันว่าเปเรสเนี่ยขยับออกจากเส้นก่อนเวลาแต่ครั้งที่2เนี่ยผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมเปเรสพุ่งไปทางซ้ายของตัวเองนะแล้วก็เซฟลูกยิงของฮาแลนด์ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ความผิดพลาดของเขาเนี่ยไม่ส่งผลต่อเกมมากเท่าไหร่เพราะนอร์เวย์เหนือกว่าและมาได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่18จากนั้นก็ถึงมหากรรมฮาแลนด์โชว์นะครับเมื่อเขาเนี่ยลบล้างความผิดพลาดของตัวเองได้สำเร็จประตูนำห่าง 2-0 ได้นาที 26 ลูกนี้ทำให้ฮาแลนด์ยิงประตูติดต่อกันเป็นนัดที่ 10 ทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ทีมชาติ ฮาแลนด์มาทำเพิ่มอีก2ประตูนาที 63 แล้วก็ 72 ทำสถิติยิงให้ทีมชาตินอร์เวย์แล้ว 48 ประตูจาก 45 นัด นอร์เวย์ยังคงรักษาสถิติชนะรวด 6 นัดในกลุ่มนะครับของพวกเขาเนี่ยมีแต้มนำอิตาลีถึง 9 คะแนนขณะที่อิตาลีเนี่ยมีโปรแกรมแข่งได้กว่า 2 นัดนะครับ โอ้โห ก็สุดเกินนะสำหรับเออร์ลิง เบลาฮาแลนด์นะตอนนี้ทำอะไรก็ถือว่าดูดีไปหมดนะครับ ฮาแลนด์โค่นสถิติ 50 ประตูทีมชาติเร็วที่สุดครับ เออร์ลิง เบลาฮาแลนด์นะสร้างสถิติใหม่ในวงการลูกหนังอีกครั้งหนึ่งครับหลังทำแฮตทริกในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเมื่อคืนนี้โอ้โหสุดๆจริงๆครับยิงจุดโทษพลาด2ครั้งแต่ก็ยังกลับมาได้นะครับ นั่นทำให้ฮาแลนด์ครับศูนย์หน้าร่างยักษ์เนี่ยทำประตูให้กับทีมชาติไปแล้ว51ลูกจากการลงเล่นเพียง46นัด ทำลายสถิติทำประตูแตะหลักครึ่งร้อยเร็วที่สุดนะครับ โอ้โหสถิติ50ประตูกับทีมชาติของผู้เล่นคนต่างๆครับฮาแลนด์ เนี่ยก็ถือว่า50ประตูแค่46นัดแฮร์รี่เคนครับ50ประตูใช้ไป71นัดเนย์มาร์74นัดเอ็มบัปเป้90นัดเลวานดอฟสกี้90นัดเมสซี่107นัด โรนัลโด114นัดนะครับ แต่ฮาแลนด์เร็วที่สุดนะ 46 นัดเท่านั้นเองครับโอ้โหถือว่า โคตรจะสุดนะตอนนี้ทำอะไรก็ถือว่าดูดีไปหมดนะฮะ จัดไปครับทุกคนเออร์ลิง บลาวฮาลันเออร์ลิง บลาวฮาลัน